เราต้องใจดีกับตัวเองนะ ต่อให้รู้สึกว่าทุกวันนี้มีแต่คนใจร้าย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต้องใส่ใจตัวเองด้วยนะ แคร์ความรู้สึกตัวเองให้มากๆ ทำให้ตัวเองสบายใจได้บ่อยๆนะ ตรงไหนมีความสุขและไม่เดือดร้อนใคร ก็พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นนะ อย่าเอาตัวเองไปพึ่งพิงใคร อย่าเอาความสบายใจไปผูกไว้กับใคร อย่าให้สิ่งใดมาทำให้ใจเราไม่เป็นสุข อย่ารู้สึกแย่นานเกินไปหากสิ่งใดไม่ได้อย่างใจ จงเยียวยาความรู้สึกตัวเองให้ดี จงรู้วิธีจัดการแก้ไขความรู้สึกตัวเองด้วย จงทำให้ทุกๆวันมีเวลาแห่งความสุขใจบ่อยๆ มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องรู้สึกดีและมีความสุขให้ได้ในแต่ละวัน ความรู้สึกดี ความสบายใจและความสุขใจ เป็นสิ่งจำเป็นนะที่ต้องมีในชีวิตเรา รักตัวเอง รักทุกคน รักทุกสิ่งรอบตัว แล้วก็รักธรรมชาติที่แสนดีด้วยนะ